สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนเพจหมอลำธิดาพรค่ะพี่น้องมากินตำบักหุ่งอยู่นานำกันมามามาแซ่บแซ่บค่ะมื้อนี้มากับสาวตายผ้าเพิ่น <laughs> มีมิตรผู้สาวค่ะ คนโสด ชมรมคนโสดค่ะ เบิ่งไงพี่น้อง ผักขา มื้อนี้ลมบ่อยๆ
มันหอมเนาะ
หอม พี่น้องเบิ่งหัวปี กิน <laughs> มันก็บ่ตัดอันนี้ <laughs> ก็จัดเล็บมันก่อน โอ้ เข้ากันได้นะ ตำบักหุ่งกับปิ้งตีนไก่มา ตำบักหุ่งใส่บักกอกใส่บักเขือพี่น้อง โอ้ แซ่บ
เอามาตำตีนไก่
เนาะ ตำตีนไก่คือแซ่บ ผักขา มา มา ผู้นี้เลี้ยงงัว อันนี้ผู้นี้เลี้ยงควายค่ะ อันนี้สาวเลี้ยงงัว อันนี้สาวเลี้ยงควาย ตัว มากินตำบักหุ่งซุมกัน ไม่หนาวอยากอย่างนี้พี่น้อง ชวนกันมากินแล้วตำบักหุ่งนั่นวะ ไอ้ว่าชวนกันเป็นอาทิตย์แล้ว บ่ทันได้ว่างตรงกันจักเทื่ออยู่ ผู้นี้ก็บ่ว่าง พาจะไปลำ ข้าอยู่ที่หมู่บ้าน มื้อนี้บ่ลงค่ะ ขึ้นหมู่บ้าน ข้าวปุ้น ซื้อมาใส่ก็เส้นหน่อยดิค่ะ
นี่บ้าน
มันยังแบบ
เนี่ย อันนี้แบบน้ำมันต้มเนาะ
ข้าวปุ้นเส้นน้อยหน่อยพี่น้อง จักหน่อยงัวควายก็ออกลูกมาเนี่ย โอ้ย บ่คือตั้มแนวกิน คำใหญ่บ่ <laughs> ที่เดี๋ยวพ่อจะกินคำใหญ่เดี๋ยว เอ้า แนวกินอีสานมันต้องกินคำใหญ่เด้พี่น้อง กินคำน้อยมันบ่แซ่บพี่น้องตาย อันนี้กินย่างเดี๋ยวบ่ปากว่า
คนมากินน้ำ
ย่านผู้บ่าวมากินน้ำมันกินบ่เอี่ยม
ผักก็สดๆ ก็แบบ
ผักสดค่ะอยู่สวนข้างหลัง หลังเถียงนาหน่อย ราคาเก็บมาก่อน
ต้นเดียวยอดเดียวครับ
ผักขาเบิดสวนมียอดเดียว ผักกระโปงค่ะ บ่แม่นหยังเด้ มันโป่งน้ำบ่ทัน คนกินดีโพด พอดีกินแล้วเนาะ บ่อันนั้นเกินไป บ่เข้ม ผักขาเลยพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง ดีกว่า
กล้วยกัน
<laughs> มันจังแซ่บตัว มันจังได้อรรถรสในการกินค่ะพี่น้อง คันตัดมันบ่แซ่บจ้ะ ใส่ใส่กลาง แบ่มาแล้ว <laughs> เอามันก็ยำหัวกระดูก มันเป็นหยังไปยำได้จ้ะ โอ้ย ผู้สาวยังไงบ่มีแข้ว พะนาบอกให้ยำกระดูกอันนี้ ว่าบ่มีแข้วว่าซั่น ก็หนุ่มๆ โดนหมดแล้ว ม่วนเท่ากันเรื่องไหนตา ผักหอมนะ
แซ่บเนี่ย
มันแซ่บเนี่ย
ว่ามากินนี่ว่า
คุยแล้ว
ตายรวยๆ ว่ะ
มาเด้อ กินตำบักหุ่ง
แซ่บนะ
มาเด้อ กินตำบักหุ่ง เขาเจ้าเลี้ยงแบ้มาค่ะพี่น้อง ผ่านมาหน้าเถียงนาหน่อย เดี๋ยวมาทำเนี่ย
แจกบุญ
เอ๊ะ แจกวุ่นๆ อยู่บ้านแบ้ มันจะโตงาม